ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแต่กระเป๋าพัง
เอออ่าแล้วแต่
เออ
ก็มีซิปเออ
กูให้ใส่กับ
ก็มีซิปไม่ใส่
ครั้งแรกอยู่กลุ่มครูโน้ตนะ
เออจริง
มึงโดนด่า
อยู่กับครูมึงอะ
เออเที่ยวนะ
กูไม่
พูดไปเรื่อยหาย
จะพูดแล้ว
พูดไปเรื่อยใช่ไหม
เออเออเออปีแล้วมันมีไอ้นั่นด้วยใช่ปะไอ้เลยนะไอ้มหกอ่ะชื่ออะไรนะที่มันจบแล้ว
ใคร
ใครมหกไอ้อาร์ต
อ๋อไอ้หนุ่มระยองมึงอะ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ค่อยปวดนะ
โอ้ยมันมาก็ทับท่าเนี่ย
มสี่นี่มีใครมสี่เนี่ย
ไม่มี
เออเออไม่มี
เออไม่มี
ไม่มีไม่มี
มสี่
ไม่มีครับมีแต่กินตัว
นี่ไง
มสามอ่ะ
มมสามก็ไม่น่ามี
ไอ้น้ำไง
เออไอ้น้ำ
เออไอ้น้ำเออ
มสองนี่ใครวะ
เยอะอยู่
ก็มึนหลายคนนะ
ก็เยอะอยู่
ไม่ใช่เล่นๆนะ
มสองใครวะ
มหนึ่ง
มหนึ่ง
เมสซี่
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 ไอ้นั่นอยู่คนหน้าไอ้นะไอ้จ๊อบอะมหนึ่งอะอาจารย์แจกเงินทุนใช่ป่ะอาจารย์บอกว่าเฮ้ยจ๊อบ
ที่พ่อมันมาเรื่อง
กูบอกว่าไปเอาบัตรมารอบแรกบอกแม่กลับบ้าน รอบสองบอกแม่มาเอาบัตรกลับบ้าน
กูเป็นแม่มันกูแบบกูน่าจะฆ่ามึงไงไอ้พรมวะโมโห
ไอ้ผมไม่เกี่ยวเนี่ย
โมโหไปนั่งโดนเมียด่าจนเออ
ไปฟัง
ไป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 
มดก็ไม่ได้
อยู่แค่ตรงนี้นี่
แม่อันนี้
ใส่รองเท้าหนังมาอย่างโหดอะ
ไม่อันนี้คือเรารอผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คนนู้นใส่รองเท้าหนังเหรอ
ปีเลยไป
รองเท้าคัดชัวร์คุณ
รองเท้าทะลุรองเท้าหนังพวกผมรองเท้าทะลุ
ผมไม่พูดเยอะหรอก
อีกที
เปลี่ยนไม่กี่รุ่นแล้วเนี่ย
ทุกปี
เปียวเนาะ
เฮ้ยเลยดิ
ตัวแรกชื่อบ้านตัวสองชื่อเอโบ
ผมไปเล่นน้ำไหนมาเนี่ย
ไปทันนะ
ผมเปียกหมดเลย
นั่งอยู่นู้นนะนั่งอยู่นู้น
เอ้าเป๊ไม่เดินตามไปนะ
เฮ้ยไปไหนมา
จะเอาทำไม
ดูถ่ายตรงที่
เนี่ยมันก็ตรงนี้กลัวอะไรวะผู้ชาย
เด้ไม่ตามนะ ไม่ห้ามเดินตามนะ
ไม่เป็นไร
ตามนะ
เดินตามขึ้นเนี่ย
เต้กลุ่มอยู่นี่เต้
อ๋อร้อน
ไอ้เมงเจออะไรบ้าง
ไอ้เม่ง
ไม่
ไอ้เม่งไอ้เม่งมึงเรียกใคร
เลยเลยเตย
น้องผมชื่อเตยไม่เหรอไอ้เม่งเม่งเหรอ
แม่มันชื่อเปลี่ยนชื่อไอ้สายไหมไอ้นี่เครียดตลอดมาโรงเรียนนะ
ผมเห็นไอ้ตอนนั่งอยู่ท่านี้ทุกเช้าตอนเช้า
มาถึงโรงเรียนใส่หัวมัน
ไอ้นัทเดินลงมาผอมเลยมึง
อ่านอยู่ด้วย
เฮ้ยพี่ก็อ่านมาด้วยอ่ะ
อ่านด้วย
ไปไปแถว
บาสไม่แซวอ่ะแล้วกูอ่านด้วย
แซวสะดุดเลย ไอ้เหี้ยแม่งหน้าแตกอะ
ทางไม่ชันไปไหนวะ
ทางเขาไอ้เพื่อนไม่ใช่ถนนบ้านเรา
ไอ้เหี้ยแต่มันเป็นบันไดนะ
ไอ้เมื่อกี้นะฉันหมูเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแม่งเขินอะเขินไม่รู้จะทำอะไรแม่งทุบกูเลยสัส กล้อง วันนี้วันนี้กูไม่เตะบอลแล้วเนี่ย วันนี้กูไม่ไปเตะบอลแล้วนะ กูไปส่องมานี่กูต้องไปส่องลาเลยกูอะ ขาขามันจะบอกไหมเนี่ย ใช่เหรอ
เหม็นเยี่ยวแมว
เยี่ยมแมว
เยี่ยวมาบนถ้ำบอกเหม็นเยี่ยวแมว
อุ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะ
เอาตรงนั้นกัน
เช็คอินมันเช็คอิน
เช็คอิน
ระวังนะเว้ย
ที่มันปีนมาเลยเหี้ย
ลงมา
ลงมา
เอออุ้ยเป็นฝูงเลย รีบไปเถอะ เฮ้ยตอนยืนอยู่นู่นมันมืดนะ
มืดแต่มันเข้ามาสว่าง
ที่นี่มีแอร์ที่ประหยัดค่าไฟครับไม่ไม่เสียค่าไฟเลยแม้แต่นิดเดียวคุณจะเช่าที่นี่ในราคาเท่าไหร่ครับ
แนะนำให้พี่หน่อย
พวกมึงเคยมากันจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยดูว้าวอะไรมากเลยเนาะ
เขาวัน ไม่อาจจะมีอีกเปล่า โอ้ยขี้โคลนเต็มเลย
โอ้ย
ไปเลย
เปิดก่อน
เดี๋ยวไป
ไปก่อนคนแรก
แปดคนก็เลยครับ
เดี๋ยวไปทดสอบไป
ไปกลุ่มแรกไปเลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเฮ้ยเอาให้สัก
สาร
ตามตามตามเลย
ไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะ
ไฟหินแล้ว
ไม่เลอะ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  เฮ้ยอย่างโอเลยไอเต้หัวโขกไอเต้
ดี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 
ขอสัมภาษณ์หน่อย
เมื่อกี้พี่ต๊อดเหรอครับ
ฮะ
อ๋อนึกไปริว
ใคร
พี่ตอนต่อเข้าไป
นึกไปริวไง
ไม่มีไอ้ริว
คู่เนี้ยก็นึกว่าไอ้ริวเข้าไปไง
ไม่มี
มึงเห็นพี่ตอนไอ้ริว
ตัวเขาคล้ายๆกันอ่ะ
ตัวพี่ผอมขนาดนี้
ไม่ความสูงความสูง
อ๋อ ไม่ไม่เปิดหันหันหันข้าง
รอยตีนกูเองอะ
หันหันหันไปทางนึงก่อน
รอยตีนใครเนี่ย
เออใครทีมมึงอะ
ใครทีมมึง
แสดงว่าที่กูน้อง
อุ้ยมันเป็นอุ้ยตรงนี้น่ากลัวมากเลย มันเป็นห้องเลย
เป็นห้องเข้าไปเลย
เออ
เป็นห้องเข้าไป
เนี่ยมันเป็นห้องเลยเนี่ย
ใช่เป็นห้องเข้าไป
เนี่ยห้องคอม
อุ้ยอุ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มึงเกือบมึงจะเข้ามาชนเยอะเฮ้ยกูตัวเตี้ย เหี้ยไม่ต้อง
เละเลยทีนี้
ไม่ต้องก้มเลยไอ้กล้องอ่ะ
เมื่อกี้มันเฉียดผมไปเลยอ่ะ
เอ้า ไอ้กล้องตอนเฉียดแล้วมึงทำไม อันนี้นกน่าจะนกอันนี้ครับนก
กระว่าว เฮ้ยทำไมดินหาย ทำไมดินหายวะ
อันนี้ไม่หาย
<laughs>
มีอะไรมึงก็ควรเดินหลบ
เฮ้ย นี่มันอิสระ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนอกกำแพงเหรอ
นานานา นานานา อุ้ยโล่ง อุ้ย
อิสระพร้อมแดดด้วย
ร้อนและลม
ไม่อิสระแล้ว โอ้โหเหี้ย
ทุ่งกว้างใหญ่
นี่เมืองไทยใช่ไหม